สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับ ประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายนะครับ ที่เชลซีจะบุกไปเยือน อ่า น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ นะครับผม ชื่อสนามซิตี้กราวด์ป่ะ ผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับ ผมก็เตะกันในคืนวันอาทิตย์เวลาสี่ทุ่มตรงนะครับ ก็คือทุกคู่ทุกสนามนะครับ ผมเริ่มเตะสี่ทุ่ม วันอาทิตย์ทุกคู่นะครับ สำหรับพรีเมียร์ลีกนะ ก็ บทสัมภาษณ์เนี่ยผม ไม่ได้แกะมานะ เพราะว่า ก็เวลามีน้อยนะครับผม แล้วก็ หลังจากที่ได้ยินข่าวนะครับผม ที่เกี่ยวกับว่า อ่ะ โอเค จะผลจะออกมาเป็นยังไงนะครับ จะแย่หรือดียังไงเนี่ย มาเรสกาก็ได้อยู่ต่ออยู่แล้วใช่ไหมนะครับ ผมก็เลย อ่ะ ลองดูครับ ก็เอาใจช่วยแล้วกันนะ นะครับผม แต่ว่า ฤดูกาลหน้าเนี่ย ข้อแก้ตัวต่างๆที่คุณมีเนี่ย อย่างซีซั่นนี้เนี่ย คุณไม่มีแล้วนะ อะไรแบบนี้ก็คือให้ระมัดระวังตัวเองไว้ครับ คือ ความ แบบเป้าหมายของ แฟนบอลอะไรเงี้ยมัน แต่ละปีมันก็เพิ่มอยู่แล้วครับ มันเพิ่มด้วยการแบบคาดหวังไว้สูงหน่อยอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ทีมอย่างเชลซีเนี่ย เราก็ทราบกันดีครับ คงจะไม่ต้องมาลุ้นไอ้เล่นถ้วยเนี่ยครับ คอนเฟอเรนซ์ลีกอะไรแบบนี้อีก นะครับ เผลอๆเนี่ยถ้าจบอันดับหกอันดับเจ็ดเนี่ยเผลอๆกลับมาเล่นถ้วยเดิมนะ เพราะว่า ผลจาก เอฟ เอ คัพอะครับ ที่คริสตัลพาเลซได้แชมป์ไป นั่นอะโควต้ายูโรปาลีกหนึ่งทีมแล้วนะครับ จองไว้เลยนะครับ แล้วก็ อย่างที่ทราบครับกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสเปอร์นะครับผมชนะแมนยูได้ ได้แชมป์ ยูโรปาลีกไป แล้วได้สิทธิ์ไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก โดยที่อันดับในตารางตัวเองอันดับที่สิบเจ็ดมั้ง สิบหก สิบเจ็ด ประมาณเนี้ยนะครับ โอ้โห แบบคือก็เป็นแชมป์ แรกในรอบ สิบเจ็ด ปีของสเปอร์เขาด้วยนะ ก็ยินดีด้วยเขานะครับ ก็คงจะทำการแห่แชมป์มานะครับ กรุงลอนดอนเนี่ยไม่เงียบเลยนะ พาเลซก็แห่ไปแล้วอันนี้สเปอร์ สัปดาห์ถัดไปครับ ไม่รู้จะ ถึงตาทีมเราหรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ตามจริงถ้าทีมเราแข็งแกร่งกว่านี้แล้วเรากลับมาลงมาเล่นถ้วยแบบนี้ ชื่อชั้นความสามารถหรืออะไรต่างๆเนี่ย ผมว่าการคว้าแชมป์คอนเฟอเรนซ์ลีกมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไม่ใช่เรื่องยากเลย แต่ยุคปัจจุบันเนี่ย ชุดปัจจุบันของเชลซีเนี่ย มันทำให้คิดหนักจริงๆครับว่าเอ้ย เรากังวลนะครับ มัน มันทำให้เราคิดว่าเอ้ย เราจะดีพอจะเป็นแชมป์หรือเปล่าวะอะไรเงี้ย เราจะ อ่า เจอกับเรอัลเบติสเนี่ย เราจะเป็นรองเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับผม การเล่นอะไรต่างๆ วิธีการแท็กติก ตัวนักเตะผมไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสหรอกนะครับผม มันอยู่ที่วิธีการจัดการนะครับ วิธีการ ต่างๆ แท็กติกอะไรแบบเนี้ยนะครับ คือคุณจะเอาไหวหรือเปล่า เจอกับเรอัลเบติสเนี่ย คุณจะไหวไหมนะครับผม เพราะว่าทีเด็ดทีขาดเขามีอ่ะ ถึงแม้เกมรับเขาอาจจะดูอ่อนนะครับสำหรับเรอัลเบติสแต่ว่าเกมรุกเขาอ่ะ เราจะเอาอยู่หรือเปล่า นักเตะของเราเนี่ย นะครับถ้ามันผ่านตรงนั้นได้มันก็อาจจะเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับนักเตะนะ ในการมีแชมป์อะครับกับเด็กชุดนี้นะ แต่ระยะยาวผมไม่มั่นใจแล้วกันว่า มันจะ ยืนระยะ ได้ดีแค่ไหนนะครับฤดูกาลนี้เราเห็นแล้วไง เป๋แค่นัดเดียวครับไปเลย นะครับ เหมือนไม่มีทางจะกลับมาเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะมาช่วงท้ายก็ยังมีที่กลับมาได้บ้างอะไรบ้างนะครับผมขนาดชนะแมนยูมันชนะแค่ลูกเดียวครับด้วยสภาพแมนยูแบบนั้น นะครับโดน กลายเป็นว่าโดนบุกใส่ด้วยซ้ำ นะครับเล่นดีกว่าด้วยในครึ่งแรก อะไรแบบเนี้ยนะครับ โอเคเดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์นะเพราะว่าผมไม่ได้แกะมาก็เลยเอามาสั้นๆแล้วกันนะผมเพราะว่าไม่ได้เอามาทั้งหมดนะ ขออภัยแล้วกันแต่ว่า conference เนี่ย คือมาเลสกาเขาสัมภาษณ์ตั้งแต่กลางสัปดาห์ไปแล้วครับก็เลยนั่นแหละอันนั้นมีครับเต็มๆแล้วค่อยมาว่ากันในเกมรอบชิงนะนะครับผมเอาวันอาทิตย์นี้ก่อนนะครับเจอกับฟอเรสต์ก็ ต้องดูว่าจะน้ำหนักยังไงนะจะใส่เต็มฟอเรสต์แล้วก็ไป อ่อนเปลี้ยเพลียในเกมกับเบติสหรือเปล่านี่ไม่รู้แต่ว่าแจ็คสันนะผมว่าได้พักเต็มๆอยู่แล้วเพราะว่าเขาโดนแบนใช่ไหม เพราะว่า หนึ่งตำแหน่งกับสองตำแหน่งด้วยซ้ำนะที่การันตีตัวจริงแน่ๆก็คือยอร์เกนเซน นะครับเพราะว่า ในบทสัมภาษณ์เนี่ย ใน conference นะครับที่เขาสัมภาษณ์ไปกลางสัปดาห์มาเลสกาบอกแล้วว่า จะให้ยอร์เกนเซนสตาร์ทตัวจริงนะครับแล้วก็ผมว่าอีกคนนึงก็คือแจ็คสันนี่แหละ ออกสตาร์ทตัวจริงแน่สองคนที่เหลือยังไม่รู้ ไกเซโดอาจจะลงครับไกเซโดเอนโซอะไรพาวเมอร์อะไรเงี้ยนะครับ แต่อยู่ที่ว่าเนี่ยเกมเนี้ยครับเนี่ยเกมเนี้ยกับฟอเรสต์วันอาทิตย์เนี่ย จะจัดเต็มขนาดไหน ใส่เต็ม max เลยไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นปัจจัยหนึ่งแล้วกันที่ผมทำให้ผมกังวลไงว่านัดชิงมันจะเป็นยังไง แล้วไม่รู้เหมือนกันว่า โปรแกรมของเรอัลเบติสเนี่ยเขาแข่งวันศุกร์จริงหรือเปล่า นะครับผมที่เหมือน เหมือนมีหลายๆสื่อเขาพูดกันอะนะผมว่าเฮ้ยเรอัลเบติส เหมือนทางลาลิก้าเนี่ยมาลาลิก้าสเปนเขาโยกมาให้เตะวันศุกร์เลยจริงๆครับ เรอัลเบติสเจอบาเลนเซีย แต่ถ้าเขาไม่หวังผลอะไรแล้วในตารางคะแนนนะครับ เขาก็ ยังไม่มีลุ้นแล้วนะเขาก็จบที่หกอยู่แล้วครับไม่มีลุ้นแล้วนะ ก็คือเขาอาจจะไม่ไม่ไม่ส่งตัวหลักขนาดนั้นลงก็ได้ครับและเล่นในบ้านด้วยนะ เจอกับบาเลนเซียเนี่ย ดังนั้นก็ไม่ส่งตัวจริงก็ได้คือเก็บตัวหลักไว้เลยก็ได้ครับ เออเก็บตัวหลักไว้เลยแล้วก็ใส่เชลซีทีเดียวไปเลย กลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะครับ ส่วนเชลซีไม่ต้องพูดถึงครับ เกมกับฟอเรสต์เนี่ยมันต้องชนะสถานเดียวครับเสมอมันลุ้นหลายต่อครับมันเสี่ยงเกินไปไงถ้าชนะมันก็คือจบไปเลยนะครับดังนั้นเนี่ย ไม่มีทางเลือกอื่น ไม่ต่างอะไรจากฟอเรสต์ที่เขาต้องชนะอยู่แล้วครับ แต่ฟอเรสต์ชนะแล้วก็ต้องไปลุ้นอีก ส่วนเชลซีชนะคือจบไปเลย นะครับ เพราะว่าวิลล่าต่อให้ชนะและคะแนนเท่าเราเขาต้องยิงเยอะครับ เจ็ดแปด ลูกอะนะครับเพราะว่าประตูได้เสียเราดีกว่า นะครับอ่ะโอเคไปบทสัมภาษณ์นะก็เขาบอกว่าเอ็นคุณครูก็ซ้อมกับเรานะครับผมแล้วก็ร่วมกับมาร์กิวนะมาร์กิวก็ลงซ้อมแล้วก็ทั้งคู่เนี่ยลงเล่นได้กับฟอเรสต์นะครับผมก็จะ available นะครับก็คือพร้อมลงเล่นนะครับ แล้วส่วนลีดเจมเนี่ยตอนที่ผมดูซ้อมมันจะมีคลิปมันจะมีคลิปของวันหนึ่งอ่ะ เอ่อไม่แน่ใจว่าวันพุธหรือเปล่านะครับผมคือมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่ในเฟรมอ่ะในคลิปอ่ะไม่มีลิสเจมเลย แต่เพิ่งเห็นซ้อมเมื่อวานครับเออวันพฤหัสเนี่ยเห็นแล้วอ่ะกลับมาซ้อมนะครับ มาเลเซียเขาบอกว่าเขาสบายดีครับเขาอยู่ในกระบวนการของตัวเองนะครับผมเราบอกไปแล้วว่าเราพยายามปกป้องเขาดังนั้นเนี่ยเราต้อง take care เขาเป็นพิเศษประมาณนี้เขาจัดการเขาเป็นพิเศษนะครับ แล้วก็เรื่องโควต้า ยู ซี แอล ครับในการแย่งแชมป์แย่งกันเนี่ยแย่งโควต้า ยู ซี แอล กันเนี่ยมาเลเซียบอกว่า มันแสดงให้เห็นครับว่าพรีเมียร์ลีกมันยากขนาดไหนมีหลายทีมที่ร่วมลุ้นนะครับผมเราดีใจนะที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมและจบด้วยการวิธีที่มันดีที่สุดนะครับ แล้วก็ เขาบอกต่อว่า เราค่อนข้างโชคดีนะถ้าเราชนะ เราก็จะทำนะมันเป็นหน้าที่ของเรา ไม่จำไม่จำเป็นที่เราจะต้องสนใจผลการแข่งขันสนามอื่น ถ้าเราไม่ชนะเราก็ต้องสนใจนะเราก็ต้องดูอีกทีเพราะเราไม่ชนะ อย่างนั้นเนี่ยเรามีความพิเศษที่ว่าทุกอย่างอยู่ที่เรานะครับผมอ่ะก็คิดคล้ายๆเราอะครับพวกเราก็คิดกันอย่างนั้นถ้าแฟนเชลซีเข้าใจสถานการณ์ดีก็ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พูดถึงคารามาสันโอดอยนะที่ ฤดูกาลที่แล้วนะครับ ที่เราเฉือนไป สามสอง อ่ะแจ็คสันหม่งประตูชัยอ่ะ โอดอยเป็นคนให้ยิงให้ฟอเรสต์นำ สองหนึ่ง นะครับวันนั้น นะ ตีเสมอเนี่ยไม่แน่ใจว่าใครตีเสมอวันนั้น คือผมจำได้แจ็คสันอ่ะ ทำประตูชัยที่หม่ง นะครับช่วงท้ายเกม นะนั่นแหละ ก็เขาบอกว่าเขาเป็นนักเตะของฟอเรสต์นะครับ ผมไม่สงสัยเลยที่เขาจะพยายามอย่างที่สุดเพื่อทีมของเขา เราแค่สมาธิกับเรากับทีมของเราเท่านั้นพอนะครับ ไม่ได้ใส่ใจกับคารามาซอดอยขนาดนั้นก็คือใส่ใจทีมเรานะครับผม แล้วก็เขาบอกว่าเรื่องเอนโซนะที่ข่าวช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวกับมาดริดเลยนะมาดริดอยากได้อยากสร้างทีมกาลาติกอสอีกครั้งหนึ่งสำหรับฟลอเรนติโนเปเรสนะแต่ว่า ซีซั่นนี้เนี่ยมันอาจจะยาก หลายๆคนเขาคาดการณ์อย่างนี้นะครับว่าแบบเออมันคงจะยากไปหน่อยที่จะดึงเอนโซจากเชลซีในซีซั่นนี้นะในซีซั่นหน้านะครับ คงจะยากนิดหนึ่งนะครับผมแต่ว่าเขาสรรหาไงควานหาเพราะว่าลูก้าโมดริชเพิ่งประกาศไปไงว่าเขาเล่นกับมาดริดซีซั่นสุดท้ายแล้วนะครับ มาเรสกาพูดว่าเอนโซเป็นนักเตะตัวหลักของเราแล้วเป็นผู้เป็นหนึ่งในกัปตันทีมของเราด้วยนะเป็นผู้นำอะครับก็คือ ทาริสเจมไม่ได้สวมปลอกแขนเขาก็เนี่ยครับเอนโซก็สวมปลอกประมาณนี้นะครับเขาทำผลงานได้ดีมากเขาสามารถทำได้ดีกว่านี้นะในฤดูกาลหน้า ในซีซั่นหน้าครับไม่มีอะไรจะพูดเกี่ยวเกี่ยวกับการคาดเดาครับไม่พูดนะครับผมเขามุ่งมั่นกับเราใช่เขาจะอยู่ต่อครับก็คือเหมือนการยืนยันว่าเอนโซนะต้องอยู่จะอยู่กับทีมต่อไปนะครับ แต่เท่าที่สังเกตนะที่ผมสังเกตที่บทสัมภาษณ์นะครับที่เขาให้สัมภาษณ์กับ สำนักข่าวสักที่ที่เขามาสัมภาษณ์ที่คอปแฮมเลย แล้วก็เขาบอกว่าเขาชอบลาลิก้านะเออเขาชอบลาลิก้าแต่ว่า คือมันเป็นเรื่องปกตินะที่ นักเตะอเมริกาใต้ครับมันค่อนข้างที่จะคุ้นชินกับลาลิก้ามากกว่าเพราะว่านักเตะอเมริกาใต้ดังตรงนั้นครับดังที่ลีกนี้ ซะส่วนมากเห็นไหมโรนัลดินโญ่เมสซี่โรนัลโด อาร์ ไนน์ นะครับผมริวัลโดใช่ไหม นักเตะเหล่านี้ครับอาร์เจนตินาบราซิลอะไรเงี้ยคือมันมันดังจากทีมจากลีกสเปนนะครับ มันน้อยครับที่จะดังลีกอื่นอะไรเงี้ยอ่าดิเอโก้มาราโดน่าอาจจะใช่นะอาจจะดังในลีกอิตาลีใช่ไหม นะครับผมเออก็ ก็คือมันมันน้อยอ่ะมันน้อยคนแต่ว่าลีกสเปนเนี่ย มันนับไม่ถ้วนนะครับมันเยอะถึงมันมันมันอยู่ที่ว่าคุณสำเร็จมากสำเร็จน้อยอ่ะพูดแค่นี้แล้วกันระหว่างคุณอยู่บาร์เซโลนากับเรอัลมาดริด มันก็สภาพอากาศต่างๆมันก็ไม่เหมือนในอังกฤษไงเข้าใจไหมสภาพอากาศมันใกล้เคียงอากาศ อ่ามีแดดมีไม่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีฝนก็ตกอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คืออากาศค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกับบ้านเกิดเราแล้วกันภาษาก็ใช้ละตินอเมริกาเหมือนกันมาภาษาสเปนภาษาอะไรพวกเนี้ยนะครับภาษาละตินนะครับ เขาก็พูดกันง่ายครับไม่ต้องปรับตัวเยอะอ่าต้องใช้คำนี้นะแต่พออยู่ในอังกฤษมันต้องปรับตัว แต่ทีนี้เนี่ย กรณีเอนโซอะครับ ผมว่าเขาอยู่ไม่นานหรอก ผมเชื่อแค่นั้นนะผมเชื่อเพราะว่าพอผมเห็นวิธีการเล่นของเอนโซอะ คือมันเหมือนพวก อย่างที่ผมบอกไปอะ พวกบิลลี่กิลมอร์ไอ้พวกตัวจอร์จินโญ่อะเห็นไหมอ่ะจอร์จินโญ่อะไรเงี้ย คือถ้าเขาอยู่ลีกที่มันแบบ speed ไม่ได้บอลไม่ได้เร็วแบบเนี้ย ไม่มีเวลาคิดอะครับเวลาเขาได้บอลแล้ว มีเวลาคิดนิดนึง เออไอ้นักเตะพวกนี้มันจะเล่นดีครับ แต่ลีกอังกฤษเนี่ยมันไม่มีเวลาให้คิดครับ เหมือนกับว่า เพื่อนโยนรับผิดชอบให้กูกูต้องต้องรับผิดชอบให้เร็วอ่ะ ต้องทำให้เร็วอ่ะ เก็บบอลไว้กับตัวนานก็อย่างที่เห็นนะครับลีกอังกฤษ ซวยมาหลายรอบแล้วครับซวยมาหลายคนแล้วเห็นไหมนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมว่าอนาคตเขาย้ายแน่แต่คนที่ผมว่าอยู่กับทีมยาวได้คือ มอยเซส ไกเซโดอันเนี้ยอยู่ยาวได้ ต่อให้เชลซีจะตกต่ำยังไงนะผมว่ามอยเซสไกเซโดเขาอยู่ยาวได้ อย่างน้อยก็เป็นนักเตะคนนึงแล้วแหละที่ ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่าเขาอยู่กับทีมยาวๆนะแต่ว่าเอนโซเนี่ย จับตามองให้ดีแล้วกัน ถ้ามาดริดเขาเล็งไว้อะ อย่าประมาทเขา เพราะเขารอได้ครับอืมเขาเป็นทีมที่เขารอได้ ถึงแม้เชลซีจะเซ็นสัญญายาวก็ตามแต่ว่า คุณก็รู้ครับว่าผู้บริหารชุดนี้ถ้า มันได้กำไรอ่ะมันขายได้อ่ะ ผมว่า เขาขาย ไม่ให้ขาดทุนนะเข้าใจไหมนั่นแหละคือถ้าเอนโซย้ายคงจะสัก หกสิบเจ็ดสิบ ล้านปอนด์หรือแปดสิบล้านปอนด์เนี่ยอีกเรื่องหนึ่ง หรือจะแปดสิบล้านยูโรก็ได้อ่าประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ล้านปอนด์ประมาณเนี้ยเนี่ยตัวเลขประมาณเนี้ยครับ ผมว่าย้าย อืมนะครับ แล้วก็เขาพูดถึง อ่าความกดดันนะเขาบอกว่าตอนคือเมื่อคุณย้ายมาเชลซีเนี่ยมาคุมทีมหรือจะอะไรก็แล้วแต่ คุณจะต้องรู้คุณจะรู้สึกแบบกดดันตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วครับไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเองในเกมนี้ครับนี่คือสโมสรที่ต้องชนะให้ได้ทุกเกม เราชนะหลายเกมในซีซั่นนี้แต่เราอาจต้องการอีกเกมเดียวซึ่งเป็นเกมสำคัญที่เราต้องชนะ นะครับ แล้วก็ พูดต่อเรื่องเกี่ยวกับ นักเตะรู้ไหมว่าเกมเนี่ยสำคัญที่สุดเลย นักเตะมาเลสกาบอกว่านักเตะเขารู้ดีครับ ว่านี่เป็นเกมสำคัญสำคัญที่สุดเลยประมาณนี้นะครับผม ก็คือถ้าคุณอยากไป ยู ซี แอล อะนะ เขาบอกต่อว่าแน่นอนว่ามีบางอย่างที่เราต้องมาวิเคราะห์นะระหว่างฟอร์มในบ้านกับฟอร์มนอกบ้าน การเล่นเกมเยือนบางเกมเนี่ยเราไม่ควรแพ้นะหรือเสมอแน่นอนว่าเมื่อเราเล่นนอกบ้านได้ไม่ดีเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลเป็นปัจจัยหนึ่งเช่นกัน ฉันอ่าผมไม่คิดว่ามันเป็นปัญหาทางทางเรื่องเรื่องสภาพจิตใจนะ นะครับผมพูดประมาณนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่า อ่าไม่มีใครสนเรื่อง อ่า ตารางการแข่งขันหรอกครับถ้าพวกเขาเหนื่อยพวกเขาก็จะไม่ได้ลงเล่น เราจะจัดการเรื่องนั้นเองคือเรื่องโปรแกรมอะครับเพราะว่าเดี๋ยวเชลซีต้องเล่นกลางสัปดาห์แล้วกับเรอัลเบติสรอบชิงซะด้วยนะครับผมชิงชนะเลิศนะครับ เราจะจัดการเรื่องนั้นเองมันไม่ปกติที่พวกเขา ต้องเล่นเกมมากมายแบบนี้นะครับผมสำหรับนักเตะนะครับผมที่มันมีเกมเยอะมากมายขนาดนี้ครับ แล้วก็เขาบอกว่า คุณคิดว่ามันปกติไหมล่ะมันก็ไม่ปกติไม่ถูกต้องนะสำหรับตารางการแข่งขันผู้คน คือคนคนทั่วไปอาจจะพูดได้ครับ ว่าเอ้ยมันทำให้คุณได้รับเงินมาเยอะนะ เออได้ลงเล่นการแข่งขันเยอะแยะแต่ว่า คือมันเกี่ยวกับ สุขภาพอะครับเรื่อง healthy อะครับ สุขภาพความฟิตแล้วก็การปกป้องนักเตะมากกว่า นะครับผมที่คล้ายๆว่าที่ที่มัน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 เลยไม่เป็นเรื่องปกตินะครับผม แล้วก็เขาบอกว่า ผมจะไม่คิดถึงฤดูกาลหน้านะซีซั่นหน้ายังไม่คิดผมคิดถึงสองเกมข้างหน้าจากนี้มีโอกาสที่เราจะได้รับ อาจจะมีนักเตะบาดเจ็บหรือเหนื่อยล้าได้เพราะเพราะเป็นเรื่องโปรแกรมการแข่งขันเพราะว่า เชลซีครับอย่าลืมนะ คุณจบรอบชิงปุ๊บเนี่ย คุณพักไม่นานนะครับ นักเตะต้อง ซ้อมแป๊บหนึ่งอ่ะต้องซ้อมสักพักแล้วต้องบินไปอเมริกาแล้วนะ ไปเล่นบอลสโมสรโลกครับ เชลซีอย่าลืมนึกตรงนี้ครับ อย่ามองข้ามตรงนี้ คือถ้า จะเยียวยาทุกสิ่งนะครับตั้งแต่สามปีที่ผ่านมาที่ กลุ่มเคียร์เลกแล้วก็ทอตโบลี่เข้ามาคุมเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรมาเป็นเจ้าของสโมสรเนี่ย มีอยู่ถ้วยเดียวเลยครับที่ผมมองนะถ้าคุณทำได้นะ แล้วมันจะลบล้างสิ่งที่คุณทำมาตลอด เยียวยาแล้วก็ คล้ายๆแบบว่ามันจะสร้างความเชื่อมั่นให้กับ แฟนบอลน่ะที่คุณอยากจะสร้างเหลือเกินว่าอยากให้แฟนบอลเชื่อมั่นในโปรเจกต์ของเขาเนี่ย นี่คือถ้วยเดียวโอกาสเดียวของคุณเลยครับคือ แชมป์สโมสรโลก โอกาสเดียวของคุณเลย ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องมาพูดถึงว่า แฟนบอลจะมั่นใจอะไรคุณในเรื่องโครงการของคุณนะโปรเจกต์ของคุณอะไร เพราะว่าแฟนบอลเขาต้องการความเป็นรูปธรรม ไม่ใช่นามธรรม แต่ถ้าคุณทำได้ขึ้นมาเนี่ย บางทีนะครับแนวร่วมคุณอาจจะเยอะขึ้นเลยนะ บางคนอาจจะเปิดใจเลยนะ แต่ผมมองยังไงก็ยังมองไม่เห็นว่า เราจะไปคว้าแชมป์ยังไงกับชิงแชมป์สโมสรโลก นะครับ นักเตะมันยังหัวร้อนกันอยู่เลยมันยังอารมณ์เสียง่ายอยู่เลยครับ เล่นจังหวะไม่ควรจะเล่นอย่างแจ็คสันเห็นไหมนั่นแหละ ผมก็เลยมองว่ามันแบบ ไปเจอเกมระดับอย่างนั้นนะครับแล้วเจอทีมพวก top top ยุโรปอย่างเงี้ย อินเตอร์เข้าชิงใช่ไหมเปแอสเชก็เข้าชิงไปเล่นด้วยครับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์แอตมาดริดเรอัลมาดริดแมนซิตี้เห็นไหม แต่ละทีมที่เข้าไปอะครับ แล้วเจอทีมจากหลากหลายทวีปอ่ะ คุณถ้าคุณประมาทคุณแพ้ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าเขาวางแผนล่วงหน้ายังไงไว้แต่ว่า ถ้าคุณมีความคิดนิดนึงแล้วคุณเน้นนิดนึงแล้วคุณใส่ใจนิดนึงว่าแบบ พอจบซีซั่นปุ๊บเนี่ย ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเราควรต้องเอานะ ต้องทำให้ได้นะ วาง บาร์ไว้เลยว่าแบบเฮ้ยเนี่ย ความคาดหวังคือตรงนี้เลยเว้ย มึงไปเป็นแชมป์อ่ะ แล้วสิ่งต่างๆที่โดนมองแง่ลบมาทั้งตลอดทั้งสองหรือสามปีที่คุณเข้ามาเทคโอเวอร์เนี่ย มันจะลบเลือนไปสักครึ่งหนึ่งเลยนะกับสิ่งที่คุณทำอ่ะ อืม แชมป์สโมสรโลกครับ ไม่ใช่แชมป์คอนเฟอเรนซ์ นะ ก็อยากจะอยากจะรู้เหมือนกันว่าเจ้าของทีมหรือผอ.กีฬาหรือใครก็แล้วแต่เขามองเรื่องนี้บ้างหรือเปล่าครับผมอ่ะเดี๋ยว อันสุดท้ายนะเขาบอกว่า ช่วงเวลานี้ของซีซั่นนะครับผมก็ทุกสโมสรก็กดดันหมดแล้วครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องเนี่ยโควต้าอะไรพวกเนี้ยครับ รวมถึงฟอเรสต์ด้วยดังนั้นเนี่ยผมไม่กังวลว่าหากพวกเขาไม่รู้สึกกดดันเนี่ย ผมแค่ต้องการชนะเกม ในเกมนี้เท่านั้นนะครับผม ก็คือ ไม่กังวลหรอกว่าบางทีเอ้ยฟอเรสต์เขาไม่กดดันอะไรเงี้ยเชลซีกดดันแทนเขาเขาเขาไม่กังวล นะครับผมแค่ เชลซีมีคำตอบเดียวก็คือต้องชนะเกมนี้ให้ได้นะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ เอนโซมาเลซ่าให้สัมภาษณ์นะเอามาฝากเล็กๆน้อยๆนะครับผมโอเคไปดูรายชื่อนะ เชลซีครับ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูซานเชสผมว่าอาจจะ จัดเหมือนเดิม ก็ ไกเซโดยืนแบ็คขวาตรงกลางลาเวียลาเวียผมว่าสตาร์ตัวจริงเนี่ยเพราะว่าลาเวียลงรอบชิงไม่ได้อันนี้สำคัญนะต้องนึกคำนี้ไว้นะครับนึกตรงนี้ไว้ลาเวียผมว่าตัวจริงแน่ ก็คงจะเป็นไกเซโดเอนโซลาเวียอย่างนี้ก็ได้แล้วก็กองหลังก็ชาโลบา อาจจะเป็น ต้องดูอีกที แต่เกมนี้อาจจะเป็นชาโลบาก็ได้ครับเอออาจจะเป็นชาโลบาแล้วก็โควิลแล้วก็มาร์คคูคูเรยา นะครับ ตัวรุกก็ก็ต้องมาดูเอเก้ครับ พาลเมอร์แล้วก็เนโต้หน้าเป้าเป็นทาริกจอร์จ ก็คนที่สอดแทรกอาจจะเป็นคริสโตเฟอร์เอกุนกูก็รอดูอีกทีแต่ว่า อาจจะจัดแบบนี้ก็ได้นะ ส่งลิสเจมมาแล้วก็ดันเอนโซขึ้นไปยืนบนก็ได้แล้วให้พาลเมอร์เล่นหน้าต่ำไอ้เล่นหน้า false nine เกมนี้อาจจะไม่แน่ครับอาจจะคล้ายๆทรงกับตอนที่เราเล่นครึ่งหลังในกับแมนยูอ่ะ เออที่พาลเมอร์ขึ้นไปเล่นหน้าเลย เออไม่แน่ครับไม่แน่เกมนี้ไม่แน่นะ อาจจะดันพาลเมอร์ไปเล่นก็ได้ นะครับผมก็ติดตามดูแล้วกันเพราะว่าฟอเรสตัวอันตรายก็อะไรครับสี่แนวรุกก็อีลังกา ฮัสสันโอดอยมอร์แกนกิฟไวท์แล้วก็คริสวูด ก็สี่ตัวเนี่ยครับ อันตรายของเขา โอลาไอน่านะครับผมนิโก้วิลเลียมใช่ไหมผมลิเวอร์พูลเก่านะครับ ก็ถือว่าเป็นชุดที่แบบเนี่ย ทำอันตรายเชลซีได้ทุกเมื่อครับทุกทุกเวลาในเก้าสิบนาทีที่เชลซีเจอก็เลยดังนั้นเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเชลซีทำประมาทอ่ะโดนแน่ครับไม่ต้องห่วง นะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะมีโชคเหมือนเกมปีที่แล้วหรือเปล่าที่เจอกับฟอเรสต์ครับ เอ่อที่เล่น ที่ไปเยือนซิตี้กราวเนี่ยนะผมน่าจะใช่นะน่าจะชื่อสนามเนี่ยเนี่ยที่บุกไปเยือนเขาแล้วเฉือนมา สามสอง ได้ครับ เออ นั่นแหละ นะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ย ลูกแรกเบิกร่องก็คือมีไฮโลมูดิกไงที่ พาลเมอร์จ่ายทะลุอ่ะนะผมว่าแต่จังหวะนึงแล้วยิงเข้าไป นั่นแหละ นะครับผมก็ เราไม่มีมูดิกไงก็เลยเกมนี้มันก็ต้องเป็นเนโต้กับมาโดยเก้ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ ผมแค่ลุ้นเล็กๆเฉยๆว่าพาลเมอร์อาจจะไปยืนหน้าเป็น false nine หรือไม่ก็ดันเนโต้ขึ้นไป มาโดยเก้อยู่ปีกซ้ายอย่างเงี้ยแล้วพาลเมอร์อยู่ปีกขวา ประมาณนี้ครับประมาณนี้ เอออาจจะแบบเอนโซอยู่ตรงกลางลาเวียไกเซโดไปแล้วก็ลิสเจมอย่างเงี้ยไม่แน่ไม่แน่อันนี้ไม่แน่นะครับผมก็ดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะแต่ส่วนที่เหลือเนี่ย น่าจะเป็นตัวจริงกันหมดแหละนะผมพวกซานเชสพาลเมอร์อะไรพวกเนี้ยนะก็อยู่ที่ว่าแดนหน้าครับ จะเอาจะเอายังไงแค่นั้นเลยนะผม ก็ คำตอบมีแค่คำตอบเดียวครับก็คือต้องชนะครับ เสมอมันก็ไม่ดีไงมันอาจจะไม่ดีกับเราอะครับ เพราะเราไม่รู้สนามอื่นเป็นยังไง วิลล่าเจอยูไนเต็ดที่อกหักจากยูโรปาลีกก็อาจจะใจเสียไปเลยก็ได้ครับ เออเล่นในบ้านตัวเองก็ไม่แต่ก็ไม่แน่ไงเข้าใจไหม แต่ว่า สนามเราจบยังไงก็คือเอาอย่างนั้นให้ได้ก่อนคือชนะไปเลย นะผมก็ค่อยมาว่าอีกทีว่าบทสรุปแล้วซีซั่นนี้นะเชลซีจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะผมยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันแล้วสำหรับในช่วง Before the Match ยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินนะครับเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกนัดสุดท้ายนะที่เชลซีจะบุกไปเยือนน็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ก็ต้องขอตัวลากันก่อนพบกันใหม่ในฤดูกาลหน้านะสำหรับพรีเมียร์ลีกสวัสดีครับ